สวัสดีครับ ผมอาจารย์แนท ภาพรวมดวงชะตาของคนที่เกิดลัคนาราศีธนู ตลอดเดือนมกราคม พุทธศักราช 2564 ชาวลัคนาราศีธนู มีดาวประจำตัวคือดาวพฤหัสบดีนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนที่มีความรอบรู้ และเป็นครูอยู่ในตัวเอง จุกจิกจู้จี้เจ้าระเบียบ เป็นผู้ที่มีคุณธรรม สนใจใฝ่หาความรู้อยู่ตลอดเวลา มีศีลธรรมประจำใจ มองโลกในแง่ดี เป็นเทพตัวแทนแห่งปัญญา ส่งผลให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองครับ การงานของชาวลัคนาราศีธนูตลอดเดือนมกราคม ดาวเจ้าเรือนการงานดาวพุธจรอยู่ภพกดุมภะ การงานยังไปต่อได้เรื่อยๆในช่วงเวลานี้นะครับ รวมถึงมีช่องทางในการหางานหาเงินเพิ่มในช่วงเวลานี้เช่นเดียวกันครับ การเงินของชาวลัคนาราศีธนู ตลอดเดือนมกราคม ดาวเจ้าเรือนการเงินดาวเสาร์จรอยู่เรือนภพกดุมภะได้ตำแหน่งเกษตร เป็นช่วงเวลาที่ดี สภาพคล่องทางการเงินดีมาก รวมถึงดาวพฤหัสบดี ได้ตำแหน่งเป็นปากหรือสุญญพาหะนะครับ และดาวอาทิตย์นำหน้าเป็นธงชัย ขอให้ลุยงานให้เต็มที่เอางานเป็นสรณะ เป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆนะครับ ขอให้ชาวลัคนาราศีธนูรวยๆเฮงๆกันทุกท่านนะครับ หากต้องการเช็คพื้นดวงอย่างละเอียด แอดมาจองคิวดูดวงกันแบบเต็มๆได้เลยนะครับ ความรักของชาวลัคนาราศีธนู ตลอดเดือนมกราคม ดาวเจ้าเรือนคู่ครอง ดาวพุธจรอยู่ภพกดุมภะ ความรักสดชื่นสดใสดี ช่วยกันทำมาหากินขอให้โชคดีนะครับ สุขภาพของชาวลัคนาราศีธนู ตลอดเดือนมกราคม สุขภาพโดยรวมไม่มีอะไรต้องห่วงครับ อุบัติเหตุแคล้วคลาดปลอดภัย ขอให้ชาวลัคนาราศีธนู มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงกันทุกๆท่านนะครับ การงานการเงินความรักและสุขภาพจะเป็นอย่างไร รู้ก่อนเตรียมตัวก่อน เพื่อวางแผนชีวิตและดำเนินชีวิตอย่างมีสติ ความสำเร็จก็อยู่ไม่ไกลครับ คำทำนายนี้เป็นคำทำนายแบบโดยรวมสำหรับแต่ละราศีอาจจะไม่ตรงกับบางคน เพราะแต่ละคนจะมีพื้นดวงเดิมที่ต่างกัน และตำแหน่งของดาวของแต่ละคนไม่เหมือนกัน จึงจำเป็นต้องผูกดวงวางลัคนา ผู้ที่อยากรู้แบบละเอียด และเป็นดวงของตัวเองจริงๆ สามารถแอดไลน์แอดมาดูดวงกับผมได้ครับ จองคิวตั้งแต่วันนี้ถึง 31 ธันวาคม พุทธศักราช 2563 ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ผมดูดวงให้ฟรีแบบเจาะลึก 360 องศา ถามคำถามได้ไม่จำกัดครับ อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปใหม่ออกมาเรื่อยๆ และเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดกระดิ่งและฝากกดไลค์ Facebook ให้ด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่า unfriend นะครับ เพื่อรักษาสิทธิ์ในกรณีที่ต้องการดูดวงเพิ่มเติมครับ วันนี้เราขีดชะตาชีวิตของเราเองได้ด้วยการทำความดีละเว้นจากความชั่ว สวัสดีครับ